พอไหมคนละครึ่ง
มาเยอะเลย
พอแล้ว
ไม่เยอะหรอกเท่ากัน
เป่าเอา
น้ำหน่อยน้อง
เฮ้ยมึงเทใส่
ไก่จานนั่นแหละ
เริ่มไหนข้าวเหนียว
นี่เหรอ
ปวดเราหรือยังอ่ะ
ได้เหลือข้าวเหนียว
ปวดดียังอ่ะ
เอากี่คำ
เอาสามแบบ
ป้าไหมข้าวเหนียว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาสี่ก็ได้ ว่าขอข้าวเหนียว
ชิมนะ ว้าล่วง
ว่า มีคนแย่งกันร้อน ซอส
ร้อน
ถึงถึงแม่ต้องแย่งกันร้อน
ไม่ใช่เหมือนกันได้
ไม่กล้า
จะทำให้กินสามสิบใบเลยไหม
แย่งตลอด ต้าต้องแย่งตลอด
ยังไม่ทำให้กินสามสิบใบเลยป่ะ
เอา
กินหมดเปล่า
ไม่หมดจนจนท้องแตก แค่นั้นหรือเปล่าวะ น้ำเปล่าเผ็ด
เผ็ดไร
เผ็ดที่แม่เอาเอามาเจอของลิล่าเนี่ย
นิดเดียว
เผ็ดเผ็ด
เอาน้องหน่อย
กินไหมล่ะไข่ อร่อยไหมล่ะ ทำไมเยอะจังอ่ะ ทำไมชอบกินไข่อ่ะ พอแล้วข้าวเหนียว
แต่นี่มันน่าเลยพี่เนาะ
อืม
วันเกิดอีกต่างหาก
วันเกิดทีนะ
แต่คนนี้ไม่ท้องเลย มันโผล่มัน
มีการบิดหน้า
มันตัวดีนะมันไม่โผล่ขึ้นมาทีเดียวให้มันจบๆไปมันค่อยๆขึ้นขึ้น แล้วมันก็ไม่หุบสักทีแผล
น้ำหน่อย
หาหาจ้าเลยแม่
มันปวดแล้วมันจะทำมันให้ทำ
เป็นไร อืมเหรอ
หนึ่งห้า
แล้วอีก อิ่มทำไม อิ่มทำไมไม่ต้องอิ่ม เอ้าหนี นี่แล้วนี่แล้ว อิ่มนี้
อะไรนะ
วิ่งค่ะ
แซ่บ แซ่บตัดดิ เผ็ดเปรี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาขอยัง
เลี้ยงไก่ด้วยค่ะ ไก่
เอาสิอะ
ป่ากิน
อืมก๋วยเตี๋ยว พูดมากไม่ได้วันนี้ปวดฟัน ฟันกราม ขึ้นตรงตรงนี้
เป็นเพราะอะไรคะ
เออ ฉีดวัคซีนมา พอฉีด
อาจจะวัคซีนหรือเปล่า
เข็มแรกปวดข้างข้างซ้าย เข็มสองปวดข้างขวาเหมือนกันเลยฟันกราม มันปวด
เขาพูดเยอะไม่ได้นะคะก็ให้เขากินไปเงียบๆนะคะ
อะไร
รู้มาก
ไม่เป็นไรช่างมันลูก
อ๋อ no เราเตรียมแล้วนะคะนี่ Happy Birthday แม่ปุ้ยค่ะ
เอ่อปีนี้อายุ เท่าไหร่เอ่ย
สามสิบเจ็ด สามสิบแปด
เอาแค่สี่เอาเพิ่มเป็นเลขสี่พอเนาะ
<laughs> ก็จะใส่เทียนแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน
เดี๋ยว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 
ไม่ได้ต้องเอา ต้องเอาเยอะๆ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เพราะว่าแม่ปุ้ยสามสิบ
ก็นี่ไงก็ เลขสี่แทนไง
เอาเลขสี่ แสดงว่าแม่ปุ้ยอายุสี่สิบแล้ว
มาเต้
นี่ค่ะ
มันมันไม่
มันเก็บไม่
อ่ะวันนี้วันเกิดแม่ปุ้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรเนาะวันนี้ก็เหมือนเดิมช่วงนี้ก็
มีโควิดครับระบาด
โควิด ใช่ใช่โควิดระบาดก็เลยต้องเป่าเฉพาะที่บ้าน เนาะหมดโควิดแล้วค่อยว่ากันอีกทีเนาะ โอเคครับวันนี้ก็เรา birthday แม่ปุ้ยโอเคอ่ะ one two three Happy birthday to you
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday.
Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday to you
Happy birthday to you. อ่ะเป่าช่วยไหมพูดเร็ว
มาช่วยกันช่วยกัน
อ่ะเป่าเลย เป่าแล้วเยี่ยม โอ
เกือบจะไม่ดับแล้ว
้ อ้าว อ้าวใครจะตัดเค้ก
เทียนละลายหมดแล้ว
พี่ stop ด้วย
เค้กละลายอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอถ่ายรูปหมู่อีกอันนึง
ถ่ายรูป
นี่พี่ต้าใส่นี่ พี่ต้าใส่นี่
เอาใส่ใส่นะคะนี่คือเทียน เก็บตั้งเทียน คือมันคือเค้กหน้านิ่มค่ะ ไม่ใช่สายเธอไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ปรับอะ นี่เปิด
นี่ค่ะ
กินกันหมดไหม
นี่คือเค้กกินหมดได้กินไม่หมดหนูเป็นคนกินเอง
ถ้ากินไม่หมดถ้ากินหมดก็ตักกันกินเลย
เออตัก ตักกินไปเลยเออ
ตักกิน
ตักกินไปเลยลูกไป
มา
มาแจกช้อนแจกช้อน
โอเค
กินเลยช้อนไม่พอตักกินเลย
เอามาใกล้ๆมาป๋า
นะคะตัก
เดี๋ยวตีป๋าช้อนมาดิ
โอ้ย เอาเอาเอากินไปก่อนเลยเดี๋ยวป๋ากินด้วย
มันก็พอ
เออตักกินลูก
โอ้ยนี่ได้กินดีๆอะไรนั่นนั่นอะไรอะไรพี่พี่กินก็ปากแล้วเหรอ
อืม อ้ำ
อ้ำ
อ้ำดูดิ
อืม
อร่อย
อืมช็อกโกแลต
อืม
ป๋า
นิดเดียวพอ เดี๋ยวยัดเข้าปากไม่ได้ปวดฟัน อืม
แบบ
อืม
ตรงหน้านิ่มค่ะ
ครับ
อร่อยครับ
ตักกันข้างๆเถอะลูกข้างแต่ข้างนี้ไล่ไป
ได้เหรอตรงกลางเลย
อร่อยครับ
ไปนะเธอ
เอาเลย stop ก่อนนะ
ป๋ามา
เดี๋ยว
อย่ามือโดนดิลูกเดี๋ยวมันไปโดนเค้กเพื่อนอีก
พี่ได้ตักตั้งแต่ตรงกลางเลย มากินกันเร็วใครอยากกินเค้กมาทางนี้ค่ะ ก็คือเป็น ของกินเขาไม่ปุ้ยนะคะจะกินคำว่าปุ้ยไปแล้วค่ะ
กินแม่ตุ๋ยอ่ะ
กินตุยค่ะ อร่อยมากเลยน้ำปลาให้พูด
โอ๊ย เปื้อนเนี่ยอมตรงนี้ก่อนนี่นี่นี่เปื้อน ว่าขนมปังมันนุ่ม
เต็มปากพอละไปกินน้ำ
เอา เปื้อนแขนแล้วลูก
ว้ายว้ายค่ะ
ก็
เดี๋ยววันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะ
ก่อนเนาะวันนี้วันเกิดนะปุ้ยก็ติดตามกัน
วันนี้วันเกิดของแม่ปุ้ยนะคะติดตาม
เยอะๆครับ
เยอะๆนะ
ครับติดตามอีกที
ว้าย
น่าจะปีหน้าเนาะ ปีหน้าสถานการณ์ปกติน่าจะได้จัดงาน
เดี๋ยววันนี้กดติดตามไว้ครับ
โอเคครับก็วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่
อย่าลืมกด subscribe
วันเกิดของทุกคนปีหน้าวันนี้เอาแค่นี้ก่อนโอเคครับ
อาจจะมีวันเกิดของ
ครับบ๊ายบายโอเคครับ
คนอื่นอีกนะ
อย่าลืมกดไลค์กด
ลา
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
แชร์กด subscribe ให้ด้วยนะค
ครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ะ
กิ้งกิ้งโอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย